สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเด็กๆนะครับ ทีมงานที่อุดรครับ มาสไลเดอร์แบบ ธรรมชาตินะครับ
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับพวกเราจะมา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
สไลเดอร์
สไลเดอร์แบบบ้านนอกคอกนานะครับ
แบบบ้านนอกครับ พอแล้วไปกันเลย
ไปรับชมกันครับ
อันนี้บรรยากาศครับบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับสไลเดอร์แบบบ้านนอกครับ เราไม่มีสไลเดอร์แบบในเมืองนะครับ นี่ครับ ภาษาเลยเรียกว่ามาตะลุดหินนะครับ มาตะลุดหินที่ น้ำตกนะครับ น้ำตกของห้วยเฮงหมีนะครับ มาตะลุดนะครับ จะมาตะลุดหินนะครับ ตะลุดหินพลานหินนะครับอันนี้ต้นกล้านะครับต้นกล้า ตามด้วยเรดาร์นะครับ ตามมาด้วยเรดาร์นะครับ อันนี้คนโดมครับคนโดมมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว ไม่ถึงนะครับไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ตะลุดพลานหินนะครับ ที่น้ำตกนะครับคุณโดมมาแล้วครับมาแล้วครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับ เรดาร์นะครับมาแล้วครับมาถึงแล้วครับเรดาร์ครับเรดาร์ มาแล้วครับเบอร์สิบนะครับ คุณโดมขออีกครั้งนะครับคุณโดมขออีกครั้งนะครับ นั่นแล้วครับ ต้นกล้ามาแล้วครับมาแล้วครับ มานะครับ ตะลุดหินพลานหินที่ห้วยแห่งหมีนะครับ มาตะลุดหินนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ สนุกสนานมากเลยนะครับเด็กๆนะครับ ไม่มีแต่ ไม่ไม่มีแต่อันพลานหินนะครับยังมีไร่ขิงด้วยนะครับนี่ครับ ไร่ขิงชาวบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นสวนลิ้นจี่ครับสวนทุเรียนด้วยครับ ติดกับภูโปกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศพลานหินนะครับ
เป็นร่อง ไอ้สัน น้ำขึ้นไปก็ต้อง เราจะไปเล่นไป
นี่ครับ
ไอ้สันไปมองเขามัน
นี่ครับ บรรยากาศ อ่าสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์แบบ ธรรมชาตินะครับ ลานตะลุดหินนะครับตะลุดหินของเมืองเลยนะครับ
ไอ้ตัน ตัน ตัน
ลานหินนะครับ ลานตะลุดพลานหินนะครับ ไปดูข้างบนนะครับ
เฮ้ยเจออะไรครับ
ตะลุดของพลานหินนะครับ อันนี้บรรยากาศน้ำตกนะครับ น้ำตกเล็กนะครับ
ว้าวว้าว ตามไปนะเขาบอก ไป
ธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับ
แล้วเอามันไปมันซักแล้วเอาไปไปหมุนนี่นั่น
นะครับ
เอาไปไปได้
บรรยากาศของ พลานหินนะครับ บรรยากาศของพลานหินน้ำใสมากเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ ธรรมชาติครับ อยู่ที่ห้วยเฮงหมีนะครับ
ได้ไอ้สัน
นี่ครับ บรรยากาศที่ห้วยเฮงหมีนะครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสครับ
ไอ้นั่นก็ของจริง
นี่ครับ น้ำน้ำใสนะครับน้ำใสนะครับ
เออ เยี่ยม
เดด้าบอกว่าเยี่ยมนะครับ
ไปจับตัวเล็ก ไปจับตัวเล็ก
จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ไปลงลงนะ มามา
ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น้ำใสเย็นมากนะครับที่ห้วยเฮงหมีนะครับ นะครับ
เอา
บรรยากาศธรรมชาตินะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศพลานหินที่ห้วยเฮงหมีนะครับ ต่อจากน้ำตกมานะครับ วันนี้เราไม่มีเวลาเยอะนะครับ เรามาเก็บลิ้นจี่ไปฝากญาติธรรมนะครับที่อุดรนะครับ
นี่ลง
เด็กน้อยนะครับเด็กน้อยทำสีบุญนะครับ ขยันขยอนะครับ ให้มาที่พลานหินนะครับ เขาจะจะได้ทำการตะลุดหินเล่นนะครับ ตะลุดหินเล่นนะครับ อันนี้บรรยากาศครับพระลานหินนะครับ
ประมาณว่ามันตัวลูกสไลด์ สไลด์อะไร สไลด์อะไร
นะครับ พระลานหินนะครับ ที่บ้านนอกบ้านนานะครับ นี่ครับ
ออกออก
บ้านนอกบ้านนานะครับ เอาเลยครับ อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง อันนี้บรรยากาศนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยกันด้วยนะครับ
นี่มันต้อง
จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผม ลูกหลานคนบ้านน้ำมูลใหญ่นะครับต้องอำลาพาจากพี่น้องไปเท่านี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ